ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุงครับผมแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวแวะดูไม้สีก่อน อันนี้เป็นไม้ที่เสียบใหม่ ไม้เพิ่งติดนะครับผมแล้วก็ติดกิ่งยังสั้นยังน้อยอยู่ อันยังขายบ่ได้ครับผมขายไม่ได้เดี๋ยว มาถ่ายให้ดูเล่นกันนะเผื่อเผื่อเราชอบแบบไหนจะได้ทำเอาไว้ให้ครับผม อันนี้โดนแสงสะท้อนก็เลยสีเหลือง สวยหน่อย อันนี้อเมริกันยูเค ชั้นเดียวเดี๋ยวค่อยดูกัน เดี๋ยวมาดูเพชรบรรณาบ้างมาดูเพชรบรรณาเหมือนเดิมแม้ก่อนจะดูเพชรบรรณามาดูต้นนี้นะต้นนี้ดอกสวยนะครับผมนี่เวลาบานแรกก็จะออกสีเหลืองๆนะนานไปจะออกสีขาว จะเสียบสองกิ่งสีเดียวกันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ขวดใหญ่ๆอยู่นะขวดใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรตาแมว อ่าจะสวยแบบนี้เลยนะเพชรตาแมวหวานๆอันนี้หวานบานบาน โอ้ยบอกเรื่องแห้งไหมบานใหม่ครับผม อันนี้เป็นเอกมงคลตัวนี้สีขึ้นมากนะ อันนี้ผมตัดกิ่งนะตัดกิ่งให้แตกพอ ราคาแพงนะสามต้นนี้หาขั้นไหนจะไปเลี้ยง อันนี้ อันนี้อยู่ที่สามร้อย สามร้อยแปดสิบบาท เอาแพงเนาะราคาสามร้อยแปดสิบบาทเพราะค่าส่งจะแพง เดี๋ยวมาดูพัฒนานะก็ว่าทำไมขายคู่ละหกร้อยอ่า แล้วทำไม เมื่อเช้าเห็นลงคู่สามร้อยคู่นี้ อันนี้สามร้อยไม้ได้มาฟรีนะ อันนี้ผมพูดตรงนะเพราะผมจะไปซื้อไม้จากสวนแล้วก็ทางสวนเห็นผมไปซื้อเห็นไปซื้อบ่อยนะช่วงนี้ก็ไปไปสามสี่ครั้ง อันไม่ใช่ว่าเกสรมาแลบนะก็แลบนะอ่าประมาณนี้ไหมคือพี่เจ้าของสวนบอกว่า สองต้นนี้พี่ไม่ได้เปลี่ยนดินเอาไม้รากยึดแล้ว แล้วก็ทำให้กิ่งไม่โตขึ้น แล้วก็ทำให้ใบร่วงนะ เอาไปเปลี่ยนดินนะ แล้วก็บำรุงให้ดีแล้วก็ได้ขายในราคา ไม่ใช่ไม้ขี้เหร่ อันนี้ได้มาฟรีผมก็เลยขายสามร้อยนะครับผมเพราะว่าค่าส่งก็ตกไปร้อยกว่าบาทแล้วนะค่าส่งตกไปร้อยกว่าบาทเลยนะเพราะว่าจะมีค่ากล่องต้องซื้อนะ แล้วผมก็ต้องมีนี่ให้ไปด้วย ก็อีกอย่างก็ลองก้นกระถางด้วย ลองลองกล่องด้วยแล้วก็เอาไปผสมดินปลูกด้วย ก็ให้ฟรีไปด้วยนะ ก็ให้ในจำนวนที่พอกับไม้สองต้นนะครับผมแล้วก็จะมีหนังพิมพ์ก็ต้องซื้อเขานะ อันนี้คือผมก็จะได้อยู่ น่าจะไม่ถึงร้อยหรอกนะเออขายไปสามร้อยก็น่าจะได้ร้อยกว่าบาทนะ อันนี้ได้มาฟรี ก็เลยราคานี้นะครับผมก็คุณพ่อรับไปขอบคุณคุณพ่อ แต่ว่าไม้เหล่านี้นะครับผม อันนี้ผมซื้อมาต้นละสองร้อยนะ อันนี้คู่ที่หนึ่ง อันนี้โอเคกิ่งประมาณนี้นะกิ่งประมาณนี้นะ แต่ว่าดอกไม่เห็นนะว่าแลบหรือไม่แลบไม่เห็นดอกนะ อันนี้เป็นไม้ที่ซื้อมานะจากสวน อันนี้ตัวนี้กิ่งด้านข้างนี่จะยืดยาวมาก เราไปตัดทิ้งก็ได้นะ หรือเราจะตัดใบออกเพื่อให้ลดการยืดของกิ่ง เพื่อจะให้ลดการยืดของ กิ่งว่าว่าชัดไหมกิ่งแม่สูง อันนี้ ผมขายมาผมซื้อมาตัวละสองร้อยนะ ก็มาขายคู่ละหกร้อยต้นละสองร้อยคู่ละหกร้อยก็สองต้นนี้ซื้อมาจำนวนสี่ร้อยบาทแล้วค่ากล่องต้องซื้อค่าของอะไรทุกอย่างหนังสือพิมพ์ แล้วค่าส่งมันก็กินไปร้อยกว่าบาทนะมันจะตกไปห้าร้อยกว่าบาทที่เหลือคือผมได้ ผมก็ได้เท่านี้แหละนะครับผมอันนี้พูดตรงๆนะเดี๋ยวจะว่าเอ้าทำไม ขายคู่ละหกร้อยมาขายคู่ละสามร้อย อันนี้คู่นี้ผมบอกว่าสวยนะคู่นี้จัดต้นเล็กนะ เกสรก็แลบอยู่แล้วนะไม้ไม้ที่สวนเป็นไม้ฟาร์มไม้สวนที่ไม้อ่ารับเมล็ดพันธุ์มาจากสวนใหญ่ นะที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยอะไรนะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องเรื่อง โครงสร้างเรื่องใบอะไรต่างๆเรื่องฟอร์มมาทีหลังแต่ว่าไม้ ที่เราดูว่าไม้มีลำต้นไม้เรียกว่าเวลาที่เขาเพาะเขาจะใช้วิธีการครอบไม้ไว้ให้มีลำต้น อันนี้จะเป็นพวกเพชรบรรณาจะอยู่ในตระกูลโซโคที่มีลำต้นนะครับผมส่วนอาราที่ถามมาอาราจะเป็นไม้โขดใหญ่นะโขดอ้วนแล้วก็เป็นโขดแล้วออกกิ่งนั่นคืออารานะครับผม อ่านี่คือพวกตระกูลไซไซโซโคนะครับผมเห็นไหมสวยๆอันนี้ก็หกร้อยเหมือนกันแต่ว่าต้นนี้พี่ให้มาดูพร้อมๆหน่อย ให้น้ำเดี๋ยวว่าไม่ได้ให้น้ำบอกช่วงนี้ นะดูพร้อมหน่อยก็สวดๆยาวๆแกว่าไม้ตัวนี้มันแปลกที่มีปูดขึ้นแบบนี้แกว่าเป็นปูดโขดลูกแก้วแกว่างั้น อันนี้ ขึ้นปูดตั้งแต่กิ่งแรกนะกิ่งแรกเห็นไหม ปูดเห็นไหมแล้วก็มากิ่งสองก็ขึ้นแกว่าแกว่า จัดสองกิ่งสองก็ขึ้นมาขึ้นปูดแบบนี้นะแกว่าเอาไปเลี้ยงนะเอาไปเลี้ยง เป็นไม้แปลกก็แล้วกันนะเอาไปเลี้ยงแกว่าต้นนี้พี่เห็นเกสรแล้วเกสรแล้วสวยมากแกพูดอย่างนั้นนะ แต่ว่าต้นนี้จะดูเล็กนะดูเล็กกว่าเพื่อนเลยเราดูไกลๆเราจะรู้ว่าเล็กกว่าเพื่อนนะดูไกลๆนะเปรียบเทียบไม้ อันนี้ผมก็ซื้อมาสองร้อยแต่ว่าถ้าท่านให้ให้ราคาผมถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทผมขายแน่นอนถ้าได้สี่ร้อยห้าสิบบาทผมขายเนี่ย ก็ก็จะมีกำไรมามากหน่อยนะอันนี้กำไรผมจะได้แค่ มันไม่เท่าไหร่นะก็ ค่ากล่องค่าอะไรมันก็ห้าร้อยมันก็สี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาทนะหกร้อยที่มันจะเหลือที่แปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทประมาณนั้นนะที่เหลือนะ ต่อคู่นะต่อชุดจะได้ประมาณนั้นนะเพราะเนี่ยต้องซื้อเขานะแล้วก็ผมก็จะให้นี่ไปด้วยนะครับผมประมาณนั้นนะประมาณนั้นแต่เนี่ยมันสามต้น เพราะว่าเท่าไหร่ สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบเหลือเหลือสามร้อยหกสิบบาทก็แล้วกันเผื่อไหนจะเอาไปเอาไปเลี้ยงนะ ก็อย่าว่าโหดเลยนะช่วงนี้ราคาจะผมแต่ก่อนผมจะเอาต้นละยี่สิบบาทนะแต่ก่อนนะต้นละยี่สิบบาทผมจะเอาแค่นั้น เดี๋ยวนี้มันไม่ไหวเพราะว่าผมผมไม่ไหวแล้วนะร่างกายผมไม่ไหวผมไม่รู้ว่าผมจะไปทำงานประจำตัวเองได้ได้กี่วันได้ถึงวันไหนเพราะว่าผมเคยเคยขาหักตอนเป็นวัยรุ่นนานๆนั่นแหละสิบกว่าปีที่แล้วก็มีอาการเจ็บขามีการเจ็บขาตอนนี้เจ็บมากแล้วก็ไปพบคุณหมอมา คุณหมอก็บอกว่าถ้าเลือกได้ก็อยากให้เปลี่ยนงานทำนะคุณหมอก็ก็แนะนำมาอย่างนั้นเพราะว่าผมไปทำงานเป็นคนงานนะเป็นคนงานก็ต้องแบกหามทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเป็นคนงาน ก็คุณหมอแนะนำว่า อืม อยากให้เดินได้ อยากให้เดินได้นะอยากให้เดินได้ก็ก็ก็อยากให้เปลี่ยนงาน ผมไม่รู้ว่าจะทำงานได้ถึงวันไหนอันนี้ก็พอจะได้เป็นทุนบ้างเหลือจากการซื้อกับข้าวเป็นทุนเก็บไว้ทำงานต่อไปเพราะว่าผมก็ต้องเดินต่อไป จะประมาณนั้นนะ <laughs> อันนี้มาคุยเรื่องราคานะให้เข้าใจว่าเดี๋ยวจะว่า อืมเดี๋ยวเราไปก่อนไม่แพงแค่ทำไมทีหลังมันถูกอันนี้ได้มาฟรีอันนี้ผมได้มาฟรีๆจริงๆคู่นี้แกแถมให้ผม ผมก็ไม่รู้จะ ก็อยากปลูกนะเมื่อเช้าก็ลองมาโพสต์ขาย ก็เผื่อได้ข้าวข้าวก็ได้ข้าวไปแล้วก็โอเคขอบคุณคุณพ่อผมก็ทำแบบนี้แหละโอเคนะขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชม โอเคนะต้นนี้ขาย <laughs> แถบไปเล็กนะ สี่ร้อยห้าสิบผมขายแน่นอนได้สี่ร้อยห้าสิบผมขายเนี่ย อันนี้แนะนำคู่นี้สี่ร้อยเอ้ยคู่นี้หกร้อยนะแนะนำคู่นี้แต่ถ้ารับต่อต้นนะต้นเดียวสี่ร้อยนะต่อต้นต้นหนึ่งสี่ร้อยเพราะซื้อมาสองร้อยค่าส่งก็ ก็จะตกร้อยกว่าบาทมันก็จะได้กำไรดีหน่อยนะถ้าขายได้ต้นต่อต่อต้นถ้าขายต้นต่อต้นนะอ่าก็จะกำไรดีหน่อยคือต้นละสี่ร้อยมันก็จะเหลือเยอะเลยแหละนะเหลือเยอะเพราะว่า ต้นละสี่ร้อยซื้อมาสองร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทมันก็ไป สามร้อยกว่าบาทมันก็เหลือเหลือเยอะหรือเหลือน้อยเนี่ย โอ้ยสับสนโอเคพอแล้วจบ <laughs> สับสนตัวเองมากโอเค อันนี้ร้อนตัวนะร้อนตัวนะไม่มีใครถามนะไม่ไม่ไม่มีใครพลาดนะผมร้อนตัวมากผมเลยออกมาพูดนะร้อนตัวว่าเอ๊ะทำไมพูดสามร้อยร้อนตัวร้อนตัวนะร้อนตัวเลยออกมาชี้แจงโอเคนะขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยคุณพี่ คุณน้าคุณอาด้วยขอบคุณครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ